ร้านไหนอร่อยนะฉันที่เคยพลาดเนี่ยวันนี้ฉันที่พาพวกแกไปตามหาร้านก๋วยเตี๋ยวลึกลับร้านหนึ่งอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ตำบลสันผีเสื้อแถวตลาดปากคอยก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อยู่ในป่าติดแม่น้ำปิงร้านเขาชื่อบ้านต้าก๋วยเตี๋ยวเรือฮิมปิงถ้าใครอยากไปกินตามรอยอาจารย์เบิ้มเดี๋ยวฉันจะปักหมุด location ร้านเขาไว้ให้บอกได้เลยอาหารร้านนี้มีแต่เด็ดๆมีอาหารหลายอย่างแถมยังได้ชมป่าชมวิวแม่น้ำปิงวิวหลักล้านแต่อาหารหลักสิบเมนูในร้านเขาก็ขายทั้งก๋วยเตี๋ยวเรือขายทั้งอาหารตามสั่งแล้วก็มีขนมจีนกับข้าวซอยดาแล้วที่สำคัญนะร้านเขาสั่งอาหารผ่านแอปพลิเคชันทางไลน์จะมีอาหารให้เราเลือกกดเลือกเอาเลือกกินใครอยากกินอะไรก็จิ้มเอาเลยวันนี้ฉันก็มากับเฮียตีหำต้นสองคนจัดเบาๆพอเมนูแรกเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเส้นเล็กเนื้อเปื่อยน้ำซุปเขารสชาติไอ้ยังกลมกล่อมไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยเด้อพวกแกอาหารในร้านเขาก็เริ่มตั้งแต่ราคาสิบห้าบาทจนถึงหกสิบบาทส่วนก๋วยเตี๋ยวเรือชามที่ฉันกินอยู่นี่ราคาห้าสิบบาทได้อย่างหลายเด้อพวกแกส่วนใครที่ชอบกินขนมจีนกับข้าวซอยขนมจีนรสชาติน้ำยาเขาก็ยังอร่อยเด้อพวกแกแล้วในร้านเขาก็จะมีอาหารตามสั่งให้พวกแกเรียกสั่งได้เลยมีหม้อทุกอย่างสำหรับใครที่พาลูกพาหลานไปก็สั่งข้าวผัดให้เด็กน้อยกินเลยเด้ออย่างอร่อยเลยเด้อแล้วกับเมนูท็อปปิ้งที่ไม่ควรพลาดก็คือไข่นรกกับกากหมูนรกราคาแค่ถ้วยละยี่สิบบาทแล้วกับอีกหนึ่งเมนูเด้อที่อยากแนะนำพวกแกก็คือเมนูนี่แหละคนเหนือเขาเรียกข้าวกันจิ้นหรือใครเรียกอะไรคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยกินนี่มีมาแล้วตบท้ายด้วยขนมครกหยอดแค่กินกันร้อนๆอย่างอร่อยมอร่องเลยสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพวกแกกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าอร่อยมอร่องของแท้
สำ